ลายมันจะยู่ยู่เข้าแล้ว เราก็จะทำจนรอบเลยค่ะ ครบรอบแล้วทีนี้ของป้าเราวัดความยาวเอาเนาะอันนี้มันเกินมาหลักหนึ่ง ไม่เป็นไรป้าก็จะเอาไว้ข้างล่างก็จะเป็นหลักข้างล่าง3นี้นะคะตรงนี้จะเป็นข้างล่าง3เสร็จเราก็คล้องขึ้นมาเหมือนเดิม เสร็จเราก็ขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ เวลาจะทำลายเกลียวเขาก็ขึ้นต้นแบบนี้แหละ ขึ้นต้นเป็นลาย บนล่างบนล่างแล้วค่อยหมุนเกลียว แต่ถ้าเราไม่หมุนก็ไปตรงๆอย่างนี้เลยเราก็ไม่จำเป็นต้องหมุนเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเล่นสีหมวกลายนี้เราจะเล่นสีเราจะไม่เล่นลายนะคะเอาลายแบบพื้นๆเลยหน้าเราก็จะเริ่มเล่นสีแล้วค่ะก็จะเริ่มใส่สีแล้วนะคะคราวนี้ก็จะเริ่มจากสีฟางข้าวก่อน แล้วก็จะแทงบนหัวหลักเนี้ยนะคะ ปุ๊บแทงไปแล้วก็ดึงสีใหม่ขึ้นมาเลย ดึงลอดขึ้นมา ดึงข้างหลังล็อกไว้ ล็อกไว้ก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ แทงอ้อมหลัก เหมือนเดิมนะคะลายจะเป็นลายเดิมลายไม่เน้นนะลายไม่เน้นเราจะเน้นสีไป ปล่อยสองปล่อยหมด อ้อมหลัง ดึงขึ้นมาปล่อยสองปล่อยหมดอ้อมหลังดึงขึ้นมาปล่อยสองปล่อยหมดแทงข้างหน้า ปล่อยสองปล่อยหมดแทงข้างหน้าปล่อยสองปล่อยหมดไปเรื่อยๆเลยเริ่มมันแล้วใช่ไหม <laughs> งอเห็นไหมมันจะเริ่มงอขึ้นเยอะเลยนะคะ คราวนี้ป้าก็จะเปลี่ยนเป็นสีครีม ป้าก็จะดึงสีครีมขึ้นมาเลย มันมีหางป้าก็จะเก็บเอาทับไว้บนเข็มแล้วล็อก ไว้หนึ่งครั้งดึงแล้วก็ลอดเหมือนเดิมนะคะ คล้องมาดึงขึ้น ปล่อยสองปล่อยหมด คล้องด้านบนปล่อยสองปล่อยหมดอ้อมข้างหลังปล่อยสองปล่อยหมด เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ลายไม่เน้นละเราจะเน้นสีละ ครบรอบแล้วค่ะป้าก็จะเปลี่ยนเอาสีชมพูกะปิขึ้นมานะคะ ก็ดึงขึ้นมาเลย เอาด้ายมาล็อกไว้บนเข็มล็อกไว้ทีนึงก่อนแล้วก็ คล้องอ้อมหลักดึงขึ้นมาปล่อยสองปล่อยหมด คล้องอ้อมหลัก ดึงขึ้นมาปล่อยสองปล่อยหมด เสร็จแล้วนะคะ ป้าก็จะต่อด้วยสีแดงกะปิเลย ดึงขึ้นมาปุ๊บ ก็ล็อกไว้ก่อน ตึ๊บ แล้วก็คล้องบนหลัก ดึงขึ้นไปปล่อยสองแล้วโซ่หนึ่ง คล้องบนหลัก ปล่อยสองแล้วโซ่หนึ่ง ปล่อยหมด แล้วก็อ้อมข้างหลังหลัก ปลายไหมพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยเก็บทำความสะอาด ครบรอบแล้วค่ะ คราวนี้ป้าก็จะดึงสีเขียวกลับมา นี่ค่ะ ก็ดึงสีเขียวกลับมา เราก็ล็อกสีนี้ไว้เหมือนเดิม ล็อกปุ๊บ ก็เดี๋ยวป้าเปลี่ยนหัวใหญ่ดีกว่า ถักไปถักมาหัวใหญ่คล่องกว่า ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปเหมือนเดิม เราจะยุ่งยากแต่ตอนเปลี่ยนสีนะคะ ลายนี้ ค่ะป้าก็ถักมาได้ความยาวตามที่ป้าต้องการแล้วนะ เห็นไหม มันจะเห็นความแตกต่างไหมคะ คราวนี้ ขึ้นต้นเท่ากันนะ อันนี้มันจะหดลง แบบมันเป็นลายหยักๆอะ งอเข้างอออกเนี้ย มันก็จะยืด แต่พอยืดออกมาก็เท่ากันนะคะ เนี่ย